แล้วก็แนวทางในการแก้ไขปัญหา นะครับ เราก็รู้สึกดีใจที่ มีพรรคการเมืองมีภาคการเมือง ที่ให้ความสนใจให้ความใส่ใจ นะครับ แล้วก็ เชื่อว่าคงจะจริงจัง ในการที่จะหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาทุจริตคอร์รัปชัน นะครับ ทางฝั่งองค์กรต่อต้านคอร์รัปชัน ในฐานะที่เป็นองค์กร ภาคประชาชน นะครับ แล้วก็มีเครือข่าย ของทางสมาชิกก็ดี ภาคีก็ดี นะครับ ประชาชนจำนวนหนึ่งจำนวนไม่น้อยก็ดีเนี่ยที่มุ่งมั่นอยากจะแก้ไขปัญหานี้ เราก็ เล็งเห็นอยู่แล้วว่าบทบาทของทางภาคการเมืองเนี่ยเป็นบทบาทที่ สำคัญยิ่ง นะครับ คุณพิธาได้กล่าวถึงความไว้วางใจที่อยากจะ เปลี่ยนภาพลักษณ์ของภาคการเมืองนะในสายตาประชาชนนะครับ อยากจะให้ความหวังประชาชนว่าภาคการเมืองจะแก้ไขปัญหา เรื่องนี้อย่างจริงจัง นะครับ ก็เป็นเรื่องที่น่าดีใจ เราก็ได้ แลกเปลี่ยนตัวอย่างในบางเรื่องที่เป็นรูปธรรมที่จับต้องได้ในงานที่ทางองค์กรต่อต้านคอร์รัปชัน ทำอยู่นะครับ ซึ่งจะ ในส่วน เยอะๆทางนะครับภาคการเมืองก็จะมีส่วนในการช่วยนะครับสนับสนุนตรงนี้แต่กับด้านกันเนี่ยก็ได้เรียนถึงว่า นโยบายสำคัญสำคัญในหลายๆเรื่องเนี่ย นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องแก้ปัญหาความเรื่องราวความยากจนเศรษฐกิจอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เรา ทำงานมา10 กว่าปีแล้ว เชื่อว่าจะไม่สามารถดำเนินการได้อย่าง มีประสิทธิภาพ และมีประสิทธิผล หากเราไม่แก้ไขปัญหาทุจริตคอร์รัปชันคู่ขนานกันไป นะครับ ก็ถึงได้เรียนถึงความสำคัญอันนี้ ซึ่งเชื่อว่าท่านก็คงเห็นประเด็นนี้อยู่แล้ว ก็เป็นเหตุที่ท่านได้ มาในวันนี้นะครับ ก็ เราก็ได้ เสนอว่าการกระบวนการการสร้างการมีส่วนร่วม มีเครื่องมือการจัดการอย่างเป็นระบบ สร้างให้เกิดระบบนิเวศของการมีส่วนร่วมกันในการแก้ไขปัญหาทุจริตคอร์รัปชันนั้นเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ นะครับ เพราะว่าไม่มีภาคส่วนใดภาคส่วนหนึ่งที่จะแก้ไขปัญหาที่มัน ซับซ้อน มากมายนะครับ ลึกล้ำกัดกินปัญหาบ้านเมืองเราไปเยอะแยะเนี่ยด้วยตัวเองได้ เพราะฉะนั้นก็คงเห็นโอกาสที่จะได้ร่วมมือกันต่อไปในอนาคตนะครับครับ ประมาณนี้ครับโดยสังเขปครับ เชิญคุณพิธาครับ
ครับขอบคุณท่านประธานครับ ก็ขออนุญาต เรียนพี่น้องประชาชนผ่านเพื่อนๆสื่อมวลชนนะครับ เพราะวันนี้เนี่ยสาระสำคัญในการประชุมกับ องค์กรต่อต้านคอร์รัปชันหรือว่า ACT เนี่ยก็คือการร่วมมือกันระหว่างภาครัฐและก็ภาคเอกชนในการต่อสู้กับคอร์รัปชันนะครับเพื่อที่จะเพิ่มดัชนีนะครับ Corruption Index ของไทยที่ตกลงนะครับในช่วงทศวรรษที่ผ่านมานะครับหลายสิบอันดับ เราก็มีความตั้งใจนะครับว่ามีแผนในระยะสั้นไม่ว่าจะเป็นใน 100 วันว่าจะทำอะไรบ้างใน 1 ปีว่าจะทำอะไรบ้างใน 4 ปีว่าจะทำอะไรบ้าง เพื่อที่จะอย่างน้อยที่สุดนะครับเราอยากจะเห็นภาพของดัชนี Perception เกี่ยวกับ corruption เนี่ยดีขึ้นโดยเร็วนะครับเพื่อที่จะแสดงให้เห็นถึงเจตจำนงความตั้งใจของประเทศไทย แล้วก็กลายเป็นเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจเรื่องเกี่ยวกับการ ดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศนะครับจากที่เคยอยู่อันดับ 80 กว่ากลายเป็น 110 นะครับตอนนี้เนี่ยก็ลงไปเยอะในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเราก็พยายามที่จะ ดันขึ้นมาให้เร็วที่สุดนะครับแล้วก็พาเพื่อนสสคนที่มีบทบาทในการต่อสู้กับคอร์รัปชันในการอภิปรายไม่ไว้ วางใจหลายคนนะครับแล้วก็มาแลกเปลี่ยนกันว่าจะสามารถแก้ไขกฎหมายข้อไหนนะครับในการต่อสู้กับคอร์รัปชันการเอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการต่อสู้กับคอร์รัปชันแล้วก็แสดงความชื่นชมนะครับกับองค์กร ACT นะครับหลายครั้งในการอภิปรายของพรรคก้าวไกลก็ได้ข้อมูลจาก ACT แล้วก็ฐานข้อมูลที่ชื่อว่า ACT AI หรือที่ย่อมาจาก Artificial Intelligence ก็เป็นเครื่องมือหนึ่งนะครับที่พรรคก้าวไกลใช้มาโดยตลอด เพราะฉะนั้นก็คงใช้โอกาสนี้ในการสื่อสารไปกับพี่น้องประชาชนที่สนใจเรื่องนี้นะครับเข้าไปที่เว็บไซต์ของทาง ACT นะครับมี ACT AI อยู่นะครับก็จะสามารถที่จะใส่ข้อมูลเข้าไปแล้วก็หามีข้อมูลต่างๆที่พี่น้องประชาชนจะสามารถมีส่วนร่วมทั้งกับฝั่งรัฐบาลแล้วก็ทางฝั่งของเอกชนด้วยในการต่อสู้กับปัญหาคอร์รัปชันนะครับแล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับ regulatory guillotine นะครับเพราะว่ายิ่งมีกฎหมายมากนะครับยิ่งมีใบอนุญาตมากก็เป็นโอกาสที่จะกลายเป็นตั๋วกลายเป็นส่วยขึ้นพอสมควรเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งในความตั้งใจของรัฐบาลที่จะทำงานกับภาคเอกชนนะครับในการลดการใช้ดุลพินิจลงผ่านการตัดกฎหมายหรือว่าใบอนุญาตที่ซับซ้อนไม่จำเป็นออกไปนะครับเพื่อที่จะให้ ลดคอร์รัปชันด้วยนะครับแล้วก็อำนวยความสะดวกของภาคเอกชนในการทำงานต่อไปด้วยนะครับตอนนี้ก็คงจะแถลงสาระสำคัญเพียงเท่านี้นะครับถ้าพี่น้องสื่อมวลชนมีคำถามนะครับก็วันนี้คงจะได้สัก 10 ถึง 15 นาทีเพราะว่ามากกว่านั้นผมต้องมีนัดต่อไป 5 โมงเย็นต้องเดินทางนะครับแต่รู้ว่าทุกท่านรอนานอยู่นะครับก็จะให้โอกาสในการถามให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับเชิญเลยครับ
กดไมค์ลงหน่อยได้ไหมครับ ไมค์มันแตกครับ โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ พี่ทำไมพี่ปล่อยผมแถลงเสร็จแล้วพี่ค่อยบอกพี่บอกก่อนเขาแถลง โอเค ครับ
และอย่างชุดข้อมูลนี้ก็คือเดี๋ยวจะเอาไป รวบรวมในการประชุมของคณะทำงานชุดคอร์รัปชันที่จัดตั้งเมื่อวันที่ 6 ด้วยใช่ไหม
ครับวันนี้แกนนำของพรรคก้าวไกลก็คือคุณรังสิมันต์โรมที่ดูเรื่องนี้มานะครับเข้าใจว่าวันนี้คุณวิโรจน์อยู่ที่เจรตำรวจใช่ไหมก็จะเป็น2คนนี้ที่เป็นฝ่ายนำของทางพรรคก้าวไกลนะครับแล้วก็ทางพรรคเพื่อไทยพรรคเสรีรวมไทยก็จะส่งบุคลากรมาแล้วก็คงจะรวบรวมการทำงานนะครับในการต่อสู้เรื่องเกี่ยวกับคอร์รัปชันที่ได้รับโจทย์จากทาง ACT มาค่อนข้างที่จะชัดเจนบอกเลยว่า 25 ข้อมูลของภาครัฐที่อยากจะให้เปิดแต่ เข้าไม่ถึงในช่วงรัฐบาลที่ผ่านมาคราวนี้เนี่ยอยากจะขอให้เปิดเพื่อที่จะให้การต่อต้านคอร์รัปชันของภาคเอกชนดีขึ้นเขาก็ให้การบ้านมาแล้วนะครับเราก็จะได้ไปดูว่ามีข้อจำกัดใดๆไหมเกี่ยวกับเรื่อง กฎหมายที่จะอนุญาตให้รัฐเปิดใช้อำนาจของครม.เปิดของกระทรวงไหนได้บ้างก็จะรีบทำงานตรงนี้แล้วก็จะได้กลับมาประชุมครั้งต่อไปกับทาง ACT อีกทีนะครับ
มีโครงการไหนของรัฐบาลชุดที่แล้วที่เรารอจะเอามาตรวจสอบหรือว่าเอามาเช็คบิลบ้างไหมครับ
สำหรับชุดที่แล้วจริงๆผ่านการอภิปรายไม่ไว้วางใจทั้งหมด 4 ปีนะครับแล้วก็น่าจะมีเรื่องเกี่ยวกับคอร์รัปชันอยู่อย่างน้อยสักปีละ 4-5 เคสเป็นอย่างต่ำเพราะฉะนั้นรวมกันนี่ก็น่าจะอยู่ประมาณ 20 กว่าเคสที่อยู่แล้วอย่างของคุณเอิร์ธประกรณ์วุฒิที่เคยอภิปรายไปนะครับวันนี้พูดกันถึงเรื่องสายสีส้มที่คุณสุรเชษฐ์เคยอภิปรายไปก็เป็นเรื่องที่ปรึกษาหารือกันก็จะได้กลับไปตามเรื่องต่อที่ได้ยื่นกับทางปปช.ไปแล้วหรือว่ายื่นกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปแล้วครับ
ปัญหาแรก ๆ ที่เราจะได้เห็นรัฐบาลก้าวไกลแก้ปัญหาคอร์รัปชันคืออะไรบ้างคะ
เปิดเผยข้อมูลนะครับการประชุมรัฐสภาเปิดเผยการประชุมกรรมาธิการงบประมาณ ให้สื่อสามารถเข้ามาไลฟ์สดได้ผมคิดว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นการบริหารจัดการเล็กๆน้อยๆที่เปลี่ยนจากระบบปิดให้กลายเป็นระบบเปิดนะครับสามารถที่จะพูดคุยบริหารจัดการกันได้โดยที่ไม่ต้องแก้กฎหมายโดยที่ยังไม่ต้องไปคิดด้วยซ้ำเรื่องพรบอำนวยความสะดวกทางภาครัฐหรือไม่ต้องไปแก้พรบจัดซื้อจัดจ้างเมื่อปี 60 ตรงนี้อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงแต่ผมคิดว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เคยเป็นข้อมูลความลับในการประชุมสภาในการประชุมกรรมาธิการในการประชุมงบประมาณเนี่ย ถ้าเราเข้าเป็นรัฐบาลผมคิดว่านี้เนี่ยสามารถที่จะปรับตรงนี้ได้เลยแล้วก็ให้พี่น้องสื่อมวลชนได้เข้าร่วมประชุมแล้วก็จะได้เห็นว่าเกิดอะไรขึ้นในช่วงนั้นก็น่าจะทำให้การประชุมเนี่ยอยู่ในร่องกับรอยแล้วก็สามารถที่จะทำได้โดยที่ไม่ต้องมีต้นทุนไม่ต้องมีงบประมาณประเทศเพิ่มด้วยซ้ำไป
อย่างการพิจารณางบประมาณปี 67 ที่กำลังจะเข้ามาเนี่ยค่ะ โดยเฉพาะงบของกลาโหมกระทรวงกลาโหมที่เป็นงบลับ รัฐบาลก้าวไกลจะสามารถเปิดเผยตรงนี้ได้ไหมคะ
เท่าที่กฎหมายอนุญาตโดยที่ยังไม่ต้องมีการแก้ไขนะครับตอนนี้สิ่งที่วันนี้เราหารือกับทางท่านประธานไปด้วยเช่นเดียวกันก็คือว่ากฎหมายของประเทศไทยเนี่ยอาจจะยังไม่สอดคล้องกับกฎหมายสากลของ OECD มากนักกฎหมายของประเทศไทยเนี่ยก็คือว่า ปิดยกเว้นปิดเกือบหมดยกเว้นอะไรบ้างที่เราไปขอถึงจะเปิดให้แต่ตอนนี้การบริหารประเทศที่มีความโปร่งใสเนี่ยคือแทบจะเปิดทั้งหมดยกเว้นกฎหมายที่มี อาจจะเป็นเรื่องความลับระหว่างประเทศอะไรที่เปิดเผยไม่ได้ถ้าอย่างนั้นได้เนี่ยก็น่าจะทำให้การเปิดเผยข้อมูลได้ดีมากขึ้นนะครับแต่ตอนนี้สำหรับการประชุมกรรมาธิการงบประมาณครั้งนี้นะครับถ้าอะไรที่กฎหมายอนุญาตให้ ประธานที่ก็น่าจะเป็นคนของก้าวไกลที่เป็นประธานในการประชุมกรรมาธิการนี้ก็จะเปิดเผยออกให้หมดนะครับอย่างคราวที่แล้วเรื่องเกี่ยวกับวัคซีนจะซื้อวัคซีนผมจำได้ก็ไม่ได้รับการเปิดเผยหรือว่ามีถมดำก็หวังว่าครั้งนี้จะไม่ได้เป็นการทำงานแบบนั้นนะครับ
รบกวนถามทางแอคครับ จากที่ฟังวันนี้กับก้าวไกลแล้วเนี่ยนะครับ